ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักชาวตุลนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 นะคะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคมนะคะ ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เป็นดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเกิดสามารถดูได้ ดูได้ทุกกลุ่มฟังได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลยคลิปนี้แบ่งเป็น2 part part แรกจะเป็นเรื่องคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่2เป็นเรื่องคนโสด เช่นเดิมค่ะทุกท่าน การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวม อย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาด เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัว มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยก็ได้ บางเหตุการณ์อาจจะเป็นการสลับกันหรือเป็น vice versa นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองของชาวตุลนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนเกิดของคุณเนาะนะคะ จะเป็นเช่นไรทั้งคนที่มีประเด็นและคนโสดนะคะ ต้องขออภัยในเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ แล้วก็บางทีจะมีเสียงน้องแมววิ่งเล่นวิ่งผ่านนะคะ เดือนนี้ก็ขออวยพรให้ชาวตุลนะคะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณนะคะ ประสบผลสำเร็จทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ เอาละค่ะทุกท่านนะ การทำนายมีผลตั้งแต่วันที่คุณเปิดเจอคลิปนี้ จนถึง 31 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 หรือบวกลบไปจากนั้นไม่เกิน 1-2 อาทิตย์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะ คนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ โดยการเปิดไพ่10 ใบนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ 10 ไม้เท้า ใบที่2นะคะ ราชินีถือไม้เท้า ใบที่3นะคะ วงล้อโชคชะตา ใบที่4 ไพ่ The World ใบที่5นะคะ 9 ถ้วยนะ ใบที่6 Chariot ใบที่7 8 ถ้วย ใบที่8 6 ถ้วย ใบที่9 The Empress ใบที่10นะคะ ราชาถือดาบนะคะ ผู้อ่านมองว่าชาวตุลนะคะ คุณน่าจะดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนทางไกลหรือเปล่า อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลย เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ บางท่านนะคะ เฉพาะบางท่านนะ อาจจะเพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์กันก็ได้นะ อาจจะเจอกันจากโซเชียลนะคะ จากการแนะนำของเพื่อนก็ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนเป็นการที่แบบหนักอกหนักใจนะคะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะนะเขาหรือเธอคนนั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มราศีพฤษภราศีธนู ราศีกุม แล้วก็ราศีมีนนะคะ หรือเป็นได้ทุกราศีนะทุกคนนะคะ เรื่องราวนะคะ มันอาจจะเป็นการที่คนสองคนมีความลับต่อกันนะคะ และสุดท้ายความลับมันปิดไม่มิดนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ฝ่ายเขาก็ได้อย่างที่บอกเป็น vice versa นะคะนะ มีคนเก่าๆย้อนกลับมานะ อาจจะเป็นการแบบพูดคุยกับคนเก่าๆอยู่นะคะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะอาจจะเป็นฝ่ายคุณฝ่ายเขาก็ได้ที่เป็นแบบนี้นะคะวงล้อโชคชะตานะคะก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บางครั้งความรู้สึกนะคะมันรู้สึกอึดอัดใจนะคะคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจอยากจะ move on ออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นคุณอาจจะเคยพูดเคยคุยกับเขาว่าเอาละถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังตัดกันไม่ขาดกับอดีตคนรักหรือคนรักเก่าคุณพร้อมที่จะ move on นะหรือถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะเป็นของคุณเขาก็อาจจะพูดแบบนี้เหมือนกันนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามีอุปสรรคเรื่องของการเดินทางแล้วก็เรื่องของเวลานะคะมันอาจจะไม่ค่อย balance กันเขาเป็นคนสองบุคลิกนะบางครั้งดูเหมือนว่าเขาเป็นคนแบบนิ่งเข้มขรึมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นคนพูดจาตรงโผงผางคนคนนี้นะคะคุณต้องการหันหลังกับความรักความสัมพันธ์นะ8ถ้วยนะคะเหมือนว่าไม่อยากจะไปต่อนะคะแต่ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะนะก็พยายามจะรั้งในความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะเพราะเขามองเห็นคุณค่าของคุณ The Empress คนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรกับเขานะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่กล้าบอกคุณก็ได้ตอนนี้นะคะนะเอาละมาดูกันหน่อยว่า ชาวตุลคนที่มีประเด็นความรักเนี่ยนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยคนคนนี้นะคะเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้และเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โดยการเปิดไพ่5ไพ่เป็นความรู้สึกของเขานะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงอยู่นะคะ10ถ้วยนะคะ10เหรียญ1เหรียญ2ดาบแล้วก็ราชาถือไม้เท้านะคะผู้อ่านมองว่าคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณมากเลยเขามองว่าคุณคือคนที่อยู่ในอนาคตของเขาเลยนะเป็นครอบครัวของเขาเลยนะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะทั้ง10ถ้วยทั้ง10เหรียญและตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นชีวิตกับคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาเจอปัญหาคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งเกิดความขัดแย้งในตัวเองนะคะ ราชาถือไม้เท้าเขาต้องการให้คุณเป็นตัวจริงอะนะคะเขาเสียดายนะถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้จบลงเขาอยากจะเคลียร์ปัญหาเขาอยากจะยุติปัญหาเก่าๆนะเนี่ยเขามองอนาคตร่วมกันกับคุณเลยนะคะนี่คือความรู้สึกเขา มาดูความรู้สึกของคุณมั่งค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ9เหรียญใบที่2นะคะ Lover ใบที่3 4ไม้เท้าใบที่4นะคะราชินีถือถ้วยใบที่5 Magician นะคุณมองว่าตอนนี้คุณกำลังกังวลนะกลัวว่าเขากลับไปหาคนรักเก่า The Lover นะคะนะคุณรู้สึกกังวลใจนะคะว่าเขาต้องย้อนกลับไปหาคนรักเก่าแน่นอนนะคะความรู้สึกของคุณก็ยังหวังดีต่อเขาอยู่นะคุณเคยคาดหวังว่าคุณอยากเป็นคนที่ใช่ของเขานะคะสี่ไม้เท้าคืองานเลี้ยงงานสังสรรค์งานแต่งนะคะคุณอยากเป็นคนที่ใช่ของเขาคุณพยายามที่จะศึกษาเรียนรู้เขานะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาย้อนกลับไปหาคนรักเก่า ตัวของคุณเองก็พร้อมที่จะ move on นะความรู้สึกของคุณยังมั่นคงอยู่นะคะ คุณกลัวว่าเขาย้อนกลับไปหาคนรักเก่านะคะแล้วก็อาจจะทิ้งคุณไว้กลางคันนะคะนี่คือสิ่งที่คุณคิดมาดูว่าบทสรุปแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะจะออกมาในรูปแบบไหนคนสองคนนะคะ บทสรุปนี้จะเป็นเช่นไรนะ ใบแรกนะคะ The Emperor ใบที่2นะคะ2เหรียญ ใบที่3 The Empress ใบที่4ราชินีถือไม้เท้าใบที่5 1ถ้วยใบที่6นะคะ2ถ้วยใบที่7นะคะราชาถือดาบใบที่8นะคะ Lover ใบที่9นะคะ1ถ้วยราชาถือถ้วยใบที่10นะคะ5ถ้วยนะคะผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคนมีประเด็นนะคะ ชาวตุลเนี่ยนะคะนะ เหมือนกับว่า คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขากำลังตัดสินใจนะตอนนี้เขากำลังจะพิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะเพราะเขาคงทำไม่ได้ที่จะแบบความสัมพันธ์ที่แบบไปไปกลับๆหรือว่ารั้งกันไว้แบบสองคนแบบนี้นะคะเขาต้องตัดคนใดคนหนึ่งออกไปนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าสื่อสารกับคุณเขามีความสุขเขามองอนาคตร่วมกับคุณนะคะทีนี้ผู้อ่านมองว่าเขาต้องการเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยความในใจว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะเขาชอบคุณมากเขาอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณในขณะเดียวกันเขาอาจจะกำลังตัดสินใจหรือกำลังพูดกับอดีตคนรักเขาก็ได้นะคะ Lover ถึงแม้ยังรักแต่ก็ต้องยอมยุติความสัมพันธ์เพราะเขาไม่อยากเจ็บเหมือนเดิมนะคะผู้อ่านมองว่าคนคนนี้นะเนี่ยราชาถือถ้วยนะคะเขาพร้อมที่จะมอบความรู้สึกให้กับคุณถ้าเขาเลือกผู้อ่านมองว่าเขาเลือกคุณนะคะมันเป็นรักที่ต้องเลือกแต่เขาก็ต้องเลือกคุณผู้อ่านมองแบบนี้ความรู้สึกสิ่งเก่าๆในอดีตนะถึงแม้ยังรักยังคิดถึงนะแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่เขาแบบหาความสุขให้กับตัวเองได้ว่าเขาอยู่กับใครและมีความสุขเขาคงจะเลือกนะคะตรงนี้เนาะมองว่าเขาเลือกคุณนะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบ เนี่ย ตัดกันไม่ขาดก็จริงแต่ว่าเขาเลือกคุณนะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลคนมีประเด็นก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมาเรามาดูให้กับคนโสดนะคะ คนโสดเป็นเช่นไรนะคะ ใบแรกนะคะ3เหรียญใบที่2นะคะเด็กถือดาบใบที่3 7ถ้วย ใบที่4นะคะราชาถือเหรียญใบที่5 2ดาบใบที่6 High Priestess ใบที่7 6เหรียญใบที่8 Hermit ใบที่9นะคะ 1ไม้เท้าใบที่10นะคะ4ไม้เท้าผู้อ่านมองว่าคนโสดนะคะชาวตุลนะคะตอนนี้สถานการณ์ของคุณคุณน่าจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือเปล่านะคะอาจจะกำลังยุ่งกับงานกับธุรกิจหรืออะไรใหม่ๆก็ได้นะที่คุณเพิ่งเริ่มต้นหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืองานบุญงานมงคลอะไรบางอย่างนะคะนะดูเหมือนว่าคุณแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะนะดูเหมือนคุณผ่านพ้นอุปสรรคอะไรต่างๆมาได้ด้วยตัวเองนะคะคุณเคยคิดเคยฝันนะคะในเรื่องของธุรกิจเรื่องการงานเรื่องอนาคตเรื่องความมั่นคงก่อนหน้านั้นนะคะคุณน่าจะเคยดีลกับคนในเครื่องแบบอาจจะอยู่ในกลุ่มของราศีเมษราศีธนูราศีกันราศีพฤษภก็ได้หรือเป็นได้ทุกราศีแล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มของงานราชการนะคะก่อนหน้านั้นเป็นรักที่ต้องเลือกนะคะนะคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งคุณอาจจะเป็นรักในความลับของเขาก็ได้ก่อนหน้านั้นนะเขาไม่เปิดเผยว่าคบกันกับคุณสุดท้ายเขามีเจ้าของนะคะความสัมพันธ์นะคะเหมือนเรา take care ดูแลเขาดีมากแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเราเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะเมื่อความรักความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้และเขามักจะทำอะไรลับหลังคุณและเป็นคนโกหกนะคุณก็อยู่นิ่งๆคุณไม่พยายามจะวิ่งตามคุณไม่พยายามจะติดต่อสื่อสารเหมือนคุณแบบอยู่กับตัวเองอยู่กับเวลานะคะไม่ต้องการที่จะรับรู้อะไรนะคะเหมือนกับหันหลังให้ความรักความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งคุณเริ่มต้นเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินแล้วก็คุณมองในเรื่องของอนาคตนะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ใช่นะคุณก็จะรอคนที่ใช่คุณจะไม่ขวนขวายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยมากในเรื่องของความรักเพราะมีรักครั้งใดมักจะเป็นรักในความลับตลอดหรือเป็นรักที่แบบถูกหักหลังนะคะมาดูกันหน่อยว่า ชาวตุลคนโสดนะคะนะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคุณจะมีใครเข้ามาในชีวิตไหมนะ ใบแรกนะคะเดวิลนะใบที่2นะคะ4ดาบ ใบที่3นะคะ1ดาบ ใบที่4นะคะ5ดาบ ใบที่5นะคะ ราชาถือถ้วย ใบที่6 4ถ้วยใบที่7 The Fool ใบที่8 3ดาบ ใบที่9 Judgment นะคะไพ่เจ้ากรรมนายเวรใบที่10นะคะ Hangman ค่ะทุกคนนะผู้อ่านมองว่าคนโสดชาวตุลนะคะคุณจะเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณแบบสับสนนะคะสับสนยังไงเอ่ยสับสนกับอยู่ดีๆคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะมันเหมือนกับว่ามีโชคชะตามันเหมือนเป็นเวรกรรมนะคะในไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เนี่ยมีคนเก่าๆย้อนกลับมาคนคนนี้เป็นใครก็ได้นะเก่าแค่ไหนไม่รู้แต่อาจจะอยู่ในกลุ่มราศีมังกรราศีธนูราศีกรกฎแล้วก็ราศีพฤษภนะคะนะ เหมือนคนเก่าๆนะอยากจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์คนที่คุณถอยออกมาแล้วคนที่คุณตัดความสัมพันธ์ไปแล้วคนคนนี้ทำอะไรลับหลังคุณหลายครั้งมากเลยและเขาอยากจะมาขอโอกาสนะหลายครั้งที่เขาเคยขอโอกาสกับคุณก่อนหน้านั้นแต่คุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสแต่ครั้งนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมนะคะคนคนนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับว่าเขาพยายามประกาศตัวเองว่าตอนนี้เขาไม่มีใครนะเขาโสดเนี่ยเดอะฟูนะคะเพิ่งถูกเทมาเหมือนกันนะคะเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะถึงเขาถึงย้อนกลับมาเนี่ยไพ่ Judgment นะคะ Hangman ตอนนี้นะคะชาวตุลคุณคิดหนักเลยนะคุณจะเปิดโอกาสหรือเปล่านะคะคนเก่าๆอยากย้อนกลับมานะคะชาวตุลคนโสดขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะไพ่ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 ทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดเนาะไม่ได้ตรงกับใครนะทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ